สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาเก็บธุลีมนุษย์เงินนะฮะ เป่าฟองสบู่อยู่สบู่ปุ้ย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 นะครับ หลังจากที่เราได้นั่งลงศพจาก เมืองนิรันดรนะฮะด้านล่างนะครับ แม่น้ำซีโอลาฟนั่นเองนะฮะ เมืองตรงนี้เราจะต้องสู้กับพี่หมีนะฮะ จะมีคลิปพี่หมีแล้วก็ สู้กับ น่าจะเป็นผู้บุกรุกสามตัวนะฮะ แล้วเราก็ขึ้นลงศพมาตรงหน้าผาน้ำตกนะครับ ก็จะโผล่จุดพรตรงนี้ฮะ บริเวณนี้เองนะครับ จะมีธุลีมนุษย์โคลนอยู่นะครับ ไม่ใช่มนุษย์เงินนะฮะ นี่นะครับ มันจะมีแม่น้ำพัดมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสนะฮะ เจ้าธุลีตัวนี้กันนะครับ ธุลีมนุษย์โคลนนะฮะ ปล่อยฟองสบู่เล็กแล้วก็ฟองสบู่ใหญ่นะครับ นี่ครับ อัญเชิญนะฮะ ร่างวิญญาณสถิตนะครับ มนุษย์โคลนสองตัวนะฮะ หลังโก่งสมองทึบไม่กลัวอะไร นะครับ โบราณตามหาเทพพยากรณ์ฟองสบู่และฟองสบู่ใหญ่นะฮะ คือคาถาที่เขาใช้เองนะครับ เขาตีไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้กันนะครับ จะดูเออเออหน่อยนะฮะ ไม่รู้ธุลีพวกนี้มันจะมีมาไว้ทำไมนะ ไม่รู้จะเอาไปฆ่าใครเลยนะเนี่ยแบบ เออ นึกไม่ออกเลยนะฮะ เอาไปฆ่าพวกนี้มันก็ไม่ใช่เปล่าวะ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยนะ น่าจะแบบ โอ้โห เจ๋งๆหน่อยนะ นี่มันไปลึกมากแล้วนะ มันควรจะแบบ ฟุ้งฟิ้งสนใจกว่านี้ อะไรก็ไม่รู้นะดูดิ เออ เมื่อไหร่จะตายเนี่ย เอ้ย ปล่อยฟองฟุ้งฟิ้งขนาดนี้ เออ แม่เจ้าตายด้วย ประมาณว่าเป็นสเปซบอมแล้วกันนะฮะ พอโดนปุ๊บมีแรงระเบิดปุ้งปุ้งปุ้งเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาไปตีใครเนี่ย นึกไม่ออกนะ เดี๋ยวเราจะเรียกแก๊งมาแล้วกัน นายช่วยจัดการด้วยนะ มนุษย์ธุลีโคลน มนุษย์โคลนนะ มันมาแล้วมนุษย์โคลน นายจะต้องจัดการอย่ามัวแต่เป่าฟองสบู่ปุยปุยเป็นโคโดโมะ โอ้ย ปล่อยฟองโคโดโมะ โอ้ย เฮดทูโทโทบาส โอ้ย ตาบ โอ้ย ตีทีหนึ่งนี่มันกระเด็นขนาดนี้ โอ้ย กระเด็นไปไกลไปไหม เฮ้ย เป็นโคลนไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้ย เมื่อไหร่จะตีถึงเนี่ยพี่ มัวแต่ฟอกสบู่โคโดโมะอยู่ได้ โอ้ กูจะบ้าตาย เออโคโดโมะไหมครับ เออ อีบ้า พี่คะเอาทั้งแก๊งเลยไหมครับเราไปเรียกมาทั้งแก๊งนะเดี๋ยวผมต้องเตรียมอาวุธไว้ป้องกันตัวเองสักหน่อยนะครับ อะไรดีฮะเท่ๆ พวกนายอาจจะทำให้เราตายก็ได้ ไอ้กินสโตนนี่ละกันกินสโตนสตัฟ เอามาปล่อยเล่นละกันยังไม่ได้ test คาถานี้เลย เชิญเป่าแต่ได้เลยฮะเรามากับเพื่อนๆมนุษย์โคลน เป่าสิฮะ มนุษย์โคลน แล้วก็ไม่เป่าซะทีเออเป่าได้แล้ว มนุษย์โคลนของเราจะช่วยปกป้องเราเออปล่อยเลยโคโดโมะฮอยทูโทโทบาส โอ้ยอย่าตายไหมเนี่ยโอ้ยมากันเยอะแล้วนะ อย่ามัวแต่เป่าสบู่นะ <laughs> มาแล้ว โอ้ย โอ้ยมันมาฆ่ากูแล้ว โอ้ยพี่ฮะไหวไหมฮะผมอุตส่าห์สร้างวงแหวนเวทไว้ให้นะเนี่ยพี่จะได้เป่าแรงๆพี่เป่าสบู่ขึ้นฟ้ามันอยู่บนดินนะฮะ <laughs> โอ้มันไล่ฆ่ากูแล้วเนี่ยโอ้ยกูจะตายอ่ะตัวเนี้ย <laughs> หวับหวับ ฆ่าตัวแรกตายหรือยังเนี่ยพี่หัวหน้ากองนี่จะตายหมดแล้วเนี่ยโอ้ทุลี มนุษย์โคลนกูตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเออคราวนี้ก็ตัวใครตัวมันนะฮะแบนบอสที่หมาไปแล้วนะครับ โอ้ย หลายต่อไปอ่ะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหรือจะได้มาฟอกสบู่โคโดโมะในคลิปถัดไป <laughs> เอ้ยกุ้มใจ